พี่เคน พี่เคน นี่ฉันทำขนมหวานมาให้ลองชิมดู
นี่ฝีมือมินเนี่ยนะอร่อยอร่อยฉันซดไป3ถ้วยแล้ว
เงียบ
มีอะไรเหรอวะ
เสียงแคนนี่ ใครมาเป่าแถวนี้เนี่ย
อ๋อเฮ้ยเคนรอข้าด้วย
เฮ้ยพี่เคนไม่ชิมขนมฉันก่อนเหรอ
งั้นฉันขอละถ้วยที่4
จอยเอามา เฮ้ย เอาของฉันมา
ฟังสิ หูข้าไม่ฝาดไปใช่ไหม
บางที พวกเขาอาจยังมีชีวิตอยู่
ใช่ เจ้าห่มเมืองกันทายาทของท่านไว้ ทายาทของท่านคงไม่ตายแน่ๆพวกเราออกค้นหาคนที่เป่าแคนเพลงนี้ไป
ครับ เฮ้ยเดี๋ยวก่อน เฮ้ยเดี๋ยวก่อนดิ เฮ้ย ไอ้เคน นี่เป็นอะไรของเองวะ
ข้าก็ไม่รู้ ข้ารู้แต่ว่า ข้าต้องหาคนที่เป่าแคนเพลงนี้ให้เจอ ไป
เฮ้ย ไอ้สองคนนี้มันพวกจุมาลีนี่หว่า
ไอ้สองตัวนี่แหละ ตัวสำคัญเลย ที่คอยตามล่าคุณเนวินอยู่
งั้นก็เด็ดหัวมันซะ
เฮ้ยหลบมีคนมา เฮ้ยเคน รอด้วยดิวะ ทางไหนวะ
แต่ถ้ามีคนมาเจอพวกเรา ข่าวอาจจะรั่วถึงหูไอ้นานคำได้
แต่ถ้ายิงตอนนี้ คนที่เป่าแคนอยู่ ก็จะหยุดเป่าทันที
ไอ้พวกบ้า มันมาทำไมวะตอนนี้
ฉันว่า เดี๋ยวปะทะกันแน่
ตามข้ามา
ได้พี่
เฮ้ยมีคนตามมาหลบเร็ว
หยุดหยุดหยุดเป่าเดี๋ยวนี้
มีอะไรเหรอ
เอ็งไม่ได้ยินเสียงปืนนั่นหรือไง
ใช่จริงด้วยใครยิงกันอะ
เอ็งไม่ต้องรู้หรอกเข้าไปหลบในกระท่อมนั้นก่อนเดี๋ยวฉันจะคุ้มกันให้เองอองดำเอารถไปหลบไป
พวกที่ยิงไอ้สองคนนั้นมันพวกไหนกัน
ข้าก็ไม่เคยเห็นหน้าพวกมันเหมือนกัน
หยุด วางปืนลง วางปืนลง พี่เคนฉันมาช่วยแล้ว
เอ้า ไอ้มิน
เฮ้ยและที่ตามมาอีกสองคนนั้นพวกไหนวะ
น่าจะเป็นพวกไอ้จูมาลี
คอยดูพวกมันไปก่อน
คือวันตายของพวกมึง
เฮ้ย
เอาไงดีพี่ ไม่รู้ว่าพวกไหน มันมีอาวุธเหนือกว่าเรา สู้ไปก็ตายเปล่า
อย่างนี้หนีก่อนเว้ย ไป
พวกเราหล
เสียงปืนเงียบไปแล้วทุกอย่างคงสงบ
พวกมันเป็นใครกัน
พวกล่าสมบัติอย่าให้ใครรู้เด็ดขาดว่าเองเป็นใคร ไม่งั้นพวกมันฆ่าเองแน่
นี่มันเรื่องอะไรกัน ทำไมพวกมันต้องมาตามฆ่าผมด้วย
ก็เพราะพวกมัน คิดว่าเองจะกลับมาแย่งชิงแผ่นดินคืน เพราะเองคือทายาทของเจ้าห่มเมือง ที่ยังเหลืออยู่
ผมน่ะเหรอทายาท
อย่าเปิดเผยตัวตนให้พวกมันรู้ ไม่งั้น พวกมันตามมาฆ่าเองแน่
แล้วเรื่องสมบัติล่ะ
เมื่อใด ที่ความจำของพวกเองสองคนกลับคืนมา เราจะรู้ ว่าทางไปถ้ำมหาสมบัตินั้นอยู่ที่ไหน
สองคน แล้วทายาทอีกคนหนึ่งล่ะอยู่ที่ไหน
พวกที่มาช่วยเรา หายไปไหนแล้ว
เราไม่ได้ขอบคุณพวกเขาเลยอ่ะ
พวกนั้นเป็นใครอ่ะ
น่าจะเป็นพวกกู้ชาติ
แล้วเขามาช่วยเราทำไม
มาช่วยแล้วก็หายไป ดูมีเงื่อนงำ
พวกกู้ชาติ จะไม่เผยตัวให้ใครเห็น พวกนี้เนี่ยแฝงตัวอยู่ในป่ามานานแล้ว
เสียงเพลงหายไปแล้ว
มีอะไรกับเสียงเพลงหรือเปล่าพี่เคน
ไม่รู้สิ พี่ก็ไม่รู้
เฮ้ยเฮ้ย พวกเองอย่ามองข้าอย่างนั้น เสียงเพลงอะไรข้าก็ไม่รู้เว้ย